รู้ว่าน้าดุยจะมาไงเขาเลย
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว หาแม่ก่อนหาแม่ก่อน
ถ่ายรูปแบบคุณยายก่อน
ย่าของย่า อายุ90แล้ว โอ้ดีจะไม่รักไม่มานะเนี่ย
ครับหมดกระเป๋าแล้วมั้งวันเนี้ย
พี่มายืนทางนี้สิคะพี่มายืนทางนี้พี่มายืนทางนี้
กอดได้ได้กอดได้นะกอด
หอมแก้มหน่อยหอมแก้มหน่อยยาย
หนึ่งสองสาม
หอมหน่อยหอมหน่อยหอมหน่อย ยายมาเที่ยวยาย
แรงแรงนะคุณยายนะ
บอกยายมาดูอีกนะบอกยายด้วยมาดูอีกนะ
เดินหน้าหน่อย ระวังระวังคนจะเบียดมาใส่คุณยาย
แรงนะครับ
ระวังคนล้มใส่คุณยายนะคะ แม่จ๋าเว้นทางไปนิดนึงนะคะขอตรงนี้เป็นทางเดินนะคะ ถอยหลังไปนิดนึงนะคะขอตรงนี้เป็นทางเดินนะคะ เว้นทางออกหน่อยนะคะ เว้นทางออกหน่อยนะคะ
และอาจารย์อะไร
งานเปิดต้องถามคุณแม่เขาค่ะ
แล้วแต่งานนะคะ
พี่เอาใส่ไซส์ L ได้ไหมได้ ด้วยมาเชิญไปร้องเพลง
ไม่ร้องแล้วครับผม ผมก็ร้องปีหน้าครับ ร้องเพลงเรียนดิ เดี๋ยวเต้นเพลงผิด มีแล้วยุ่ง
ไปค่ะ
เอาช่วงจังหวะไม่ถ่าย ปนก
นี่ไม่ได้ฟังรักเก่าเลยอ่ะ
อันนี้กล้องนี่กล้องนี่ค่ะกล้องนี้กล้องนี้ ก็ไม่รู้จะให้ตังค์น้องเพิ่ม
ขอบคุณป้าหนึ่งค่ะ คุณป้าบังเกิดเกล้า
ถ่ายถ่ายหน้ามาเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงให้ถ่ายไม่ถ่าย แป๊บนึงบอกให้น้องถ่ายกับแม่ป้อม
เกินหน้าเกินตาเขาตลอด
นิดนึงอ่ะนี่กล้องนี่ค่ะ
พี่เดินไปยืนคู่เลยเหรอ
ไม่กล้าเลย
พี่ด้วยพี่ด้วย
มาถ่ายรูปไหม
ป้าผมโสด
ป้าโสด
ถ่ายไว้เดี๋ยวเขาดัง
ขออนุญาตนะคะ ขอบคุณค่ะ
สอตั้มถ่ายหน่อยดิ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ตั้มด้วยตั้ม
มาแล้วมาพี่ดูถ่ายผมพี่ถ่ายผม
โทษนะคะ แม่หลบหน่อยจ้า โอเคค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ เจอกันพี่ดุยสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไป
ถ่ายก็ถ่ายหน่อยให้ก็ถ่ายให้แม่เขาถ่ายหน่อย
ถ่ายกับเจ้าของโครงการข้าวต้มมัดหน่อยค่ะ คนนี้ค่ะ เจ้าของโครงการอย่าเพิ่งสิเดี๋ยวสิเขาถ่ายอยู่ออกมาก่อน เรานี่ไม่รู้เรื่องมานี่เอากล้องมา เจ้าของโครงการข้าวต้ม
บนเวทีบนเวทีเนี่ยบนกล่องอ่ะ
ห้ามหอมนะคะกอดได้อย่างเดียวนะคะห้ามหอมนะคะ
โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
ขอทางให้น้องหน่อยนะคะ
ขอทางหน่อยนะคะ ขอทางหน่อยนะคะ
ขอทางให้น้องหน่อยนะคะ
แม่จ๋าถอยไปนิดนึงนะคะแม่ถอยหลังไปนิดนึงนะคะน้องเดินไม่ได้นะคะ ไปหน่อยนะคะ แม่ขอน้องเดินนิดนึงนะคะแม่ขอทางเดินนะคะ แม่ ไปที่รถได้นะคะแม่ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวนะจ๊ะเดี๋ยวนะจ๊ะเดี๋ยวนะจ๊ะ ขออนุญาตนะคะแม่จ๋าขออนุญาตนะคะ
อุ้มน้องไปเลย
ขอโทษนะครับ
น้องไปเลย
ขอโทษนะครับ โทษนะครับโทษนะครับ
ครับ
ไป
ใจยังไง
ไปเลยนะครับไปนะครับ ห้ามหอมนะครับห้ามหอมนะครับ
หอมได้ค่ะ
ขอโทษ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 
มาเขาเอง ไม่เป็นไรค่ะ
จับไปเลย
จับไม่ได้สิ จับไม่ได้นะไม่มีเงินประกัน
โอเคนะครับพี่
มาใครอ่ะ
มากับผู้ชาย
ไม่เบียดเข้ามานะครับ
ของมือผู้หญิงไม่ได้นะ คุณพ่อ
เป็นสนิทสนิท
เสร็จแล้วออกเลยนะครับ ไม่เบียดเข้ามานะครับ
คุณพ่อสวัสดีค่ะ
จานเบียร์
ไม่ใช่
มาใครมาบ้างวะ
ไอ้ชันไอ้ต่อ แล้วก็เด็กไอ้ต่อ
ฮะ
ไอ้ต่อ
ต่อมาสองเหรอ เออมาเนี่ยนะ เจอกันจ้ะแม่
ไป
เจอเพื่อน
ไม่ระวังรถนะครับ
นี่อาทิตย์แล้ว ได้เราจะทำอะไร ไม่ถ่ายรูปกับหนู พ่อจอดแป๊บนึง
ไม่ดีต่อ
จะไม่ยุ่งกันต่อหรอก bye bye แม่ดีกว่า เออเน่พ่อแป๊บนึง
ขอบคุณมากนะคะ
แม่ขอกลับรถก่อนนะ
ไปตรงนี้ลูก นี่ก็เลยตรงนี้
ขอกลับรถก่อนครับแม่
ได้ต่อได้ป่ะ
ได้อยู่ครับ เจอกันแม่ นี่ แต่งตัวสวยนะ สวยสวย
ลืมใส่ฟันปลอม
เรียบร้อยแม่ ไม่มี
ฟันปลอมค่ะ
ไม่เดียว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  กวนกวนก่อน
กวนด้วย
ออกไปทางนู้นได้ไหม
เขาก็พูด
จ้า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  ฝากถ่ายให้หน่อย เดี๋ยวพี่ ถ่ายคลิป
เห็นไลฟ์สด เป็นนักร้องซะแล้ว เป็นนักร้องซะแล้วเห็นแฟน
ลูกสาวสอนให้ครั้งแรกในชีวิต
แม่น่ารัก
ไอ้อันเจอกันอีกวันไหนเจอกันอีกวันไหนหยุดเลยนะ
ไม่ทองคำก็
รถถอยก่อนให้รถถอยก่อนนานแล้วถอยเลยค่ะถอยเลยค่ะ อย่าเดินตามนะถอยแล้วค่ะ
อย่าเพิ่งเดินตามนะครับ
เฮ้ยทำไมไม่เห็นพวกนี้มาตอนไหนอะ มาตอนไหน
มาตั้งแต่แรก
ทำไมไม่เห็นเลย
เดินหลงกันอยู่หาที่อยู่
ด้วย ถอยเลยค่ะถอยเลยค่ะ ตัวเองก็ถอยไปตัวเองก็ถอยไป
ปีนเก้าอี้นะ ปีนเก้าอี้ด้วยเนี่ย
ก็อยากดูหนู
ซ่าไง
ซ่า
ก็หนูร้องไม่ให้แม่เห็นหน้า
เห็นดิยืนเก้าอี้อยู่คนเดียว
ระวังล้อระวังยาง
ซ่าอยากเด่นด้วยระวังระวังล้มแม่อ้อย
ป่ามองไม่เห็น
มองไม่เห็นใช่ไหมหนูก็ไม่เห็นหนูก็อยากปีนเก้าอี้
ไอ้ตัวเตี้ย
ใกล้บ้านใกล้บ้านครับชั่วโมงเองเหรอ
อ้าว
ไปเลยถอยอีกถอยอีกถอยไปให้สุดเลยค่ะ
ป้าเนี่ย เอ๊ะก็ขออยู่คนเดียวจับก็จะจับ
สายจะไปเลิกเลิก
ใช้สิทธิ์สายเลือด
ใช้คนนั้นสายเลือดไม่ได้นะคะผมไม่ได้ ไม่ได้นะคะผมไม่ได้อุ้ยเดี๋ยวปลดมีค่าหรือเปล่า
เมื่อกี้โดนมวยทีแล้วไม่เห็น
รูปหล่อรูปไปค่ะถอยอีกถอยอีกถอยอีก
หน้าตาเหมือนป้าเลย
พอแล้วพี่ต่ายพอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้วค่ะเดินหน้าเลย ออกเลย
ระวังรถด้วยนะ
กดนะกดนะ
ขวางแหม่ม วิดีโอ
บายบาย วิดีโอวิดีโอ จุ๊บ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 
ชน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 
ไหน เมื่อกี้เข้าประตูไหน ก็ต้องออกช่องนู้น
ใคร
เอาถอยอีกรอบ
วุ่นวายอยู่เนี่ยไม่ได้กลับบ้านกับ
ถอยอีกรอบ หนูไม่กลับถอยก่อนถอยก่อน
ไม่ได้กลับบ้านกลับช่องแล้ววันเนี้ยแม่ต้องเอาถ่ายรูปกันนะแม่นะหลบหน่อยครับแม่แม่หลบหน่อยแม่
ถอยอยู่
แม่หลบหน่อยนะแม่นะ
ถอยอีกแล้ว
แม่หลบหน่อยครับหลบหน่อยออกทางนี้ออกทางนี้
ถอยอีกแล้ว
ไม่ได้กลับทีเอา
เดินทางปลอดภัยครับลูก
ครับไม่มีใครนำอยู่เลย ไม่มีใครนำออกเลย
ไม่มีใครนำออกเลย จับมือกันทั้งคืน
นี่แหละเดี๋ยวไปซื้อเต็นท์นอนนี่แหละ
บัญชีปลาจากชุมพรอร่อยมากลูก
ครับขอครับ
จ้าจ้า
จ้า
วันเสาร์นี้แม่ไม่อยากดูเลยแม่ร้องไห้ล่วงหน้าเลย
บ๊ายบายนะคะ
ไปไหนแล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะคะลูกบ๊ายบายนะคะ
ก็เลยกินอ่ะ
จบแพทย์แล้วนะจบแพทย์แล้วลูก
จบแพทย์แล้วเหรอ
ก็อยาก
แพทย์สยาม
รักนะลูกรักที่สุดถอยค่ะพ่อถอยยาวค่ะพ่อถอยรถจะออกซ้ายมือหน่อยนะคะ รถจะออกฝั่งซ้าย
สรุปว่าวันเสาร์หรือไรอัน
ไปนะลูกรักที่สุดโนเนียก็อยู่แค่นี้อยู่กับครอบครัว บ๊ายบายรักนะทุกคน
กินเทียบเลยนะ
แม่ป้อมการละคร
น่าจะ
ระวังระวังระวังเท้าแม่ระวังระวังระวัง ดมมือ
ดมมือเลยนะ
ร่มเย็น FC ใหม่นะคะ
ใหม่เมื่อไหร่
ใหม่
ใหม่กี่โมง
รักนะลูก ไปเลยบ๊ายบายเดินทางปลอด
คนนี้ไม่ได้กลับบ้านกลับช่องนี้คน
ภัยพรุ่งนี้แต่งตัวหล่อๆนะ
พูดก็ไม่ไหวผมคอมาก
ทำไมอ่ะ
เมื่อกี้อะไรเข้าคอกินเป็นขยะ กำลังสืบลมจะพูดแล้วผมไม่ไหวผม
ชีวิตศิลปิน
ชีวิตศิลปิน กำลังจะพูดตอบเลยสวัสดีครับสูดเข้าไป
แม่รอฟังอันนี้อยู่นะ แม่รอฟังเพลงเขมร
เขมรนั่นแหละเขาร้องอย่างนี้แหละตอนนี้วันนี้เขาร้องไปแล้ว
เฮ้ยมีภาษาไทยด้วยนะ
ภาษาไทยด้วยไหม
ติดตามมานานมากเลย ขอพวงมาลัยพวงเนี่ย